ณีไทยเมื่อสมัยครับใครก่อนลูกมา ฮักแพงใช่ไหมเอามาลูกมา เอาฮักแพงมาก่อน
โอ้ผมบ่ ทั่วดินสิ โอ้จ้ะ
นะคะฮัลโหล
บ่ท่านได้กินอยู่แม่
เมืองนครแล้วก็ต่อด้วยหนองมน
ยังจ้ะยัง
เมืองนครพนมแล้วต่อด้วยเกิดหนองมน นะคะ
เอาอุ๋งอิงออกเลย
ลองให้มันคืนมันตื่นเต้นเห็นไหมนะ
แม่นเอาวางดูวางดู
ปล่อยเสียงมันแหบ
โอ้เตี๋ย
อุ๋งอิงออกแล้ว
โอ้โห
สวัสดีพี่น้องนะครับขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจนะครับ
ครับ ตรุษสงกรานต์เนาะนะครับก็เป็นปีใหม่ไทยนะครับเป็น
ใช่ ปีใหม่ไทย
ปีใหม่ไทยก็
วันนี้นะครับเป็นงานฟรีแต่อ่อมสังกะสี
ครับ
อ่อมเอาคนบดีบ่ให้เขามาเพิ่นว่านะครับเพราะฉะนั้นอยู่ที่นี่มีแต่คนที่รักสนุก
ใช่
ความสมัครสมานสามัคคีเพราะว่า สมือเนี่ยมันเหมือนสมัยเหรอ
คือเพิ่นล้อมไว้นี่บ่หยังได้ให้เข้ามาฟรี
แมน
แต่ว่าบัตรออกเก็บบัตรได้บัตร
คืออยู่เลยเนาะ
เอาอีหลีแล้วเจ้าสิออกไสก็จะบ่เสียบัตร
<laughs> เอาบอกไปตัวทีตัวแดงไหล
<laughs> ครับผม
ถ้าพร้อมแล้วลงมาเลยนะลูก เดี๋ยววันนี้มีโปรโมชั่นอะไรวันนี้
วันนี้นะ
โอ้วันนี้ไม่ขายอะไรเลยวันนี้
สบู่อิงออน ใช่ไหม
มีแต่เอามาแจกอย่างเดียวอ่ะบนเวทีก่อนก็แล้วกันเนาะนะครับกับสบู่สมุนไพรอิงออนผู้ให้การสนับสนุนไปไหนไปด้วยกันไปทุกที่นะครับตลอดปีนี้นะครับ200 กว่างานแล้วนะครับตอนนี้ขันสิเป็นมวยกับสู้ปลายยกซีแล้วสิเขายกหาปีนี้สาวน้อยแพงเกือบ300 งาน ปีหนึ่ง365 วัน แต่เราออกงานมาตั้งแต่วันที่23 กันยา ยังบ่ทันได้เข้าบ้านพี่น้องครับแวะมิตรแวบไปแวบมาซื่อๆนะครับ
มื่อนี้เรียนอยู่นี่มื่ออื่นกับพุ่นละวัดหนอง
วัด
พ่อพระไสย
หลวงพ่อพระไสยหนองคาย
โอ้หนองคายไกลเติบเด้
ก็เกือบ300 โลครับแล้วก็มือฮื้อก็สิกลับมาสารคามอีกเด้วันที่15ก็จะกลับมาที่โนนสแบงตำบลขำเรียง
ครับ เอาที่
16ไปที่อำเภอพายุ
พุ่นแล้วไกลๆบ้านน้องอุ๋งอิง
ศรีสะเกษละเลาะบ้านหนองอิงปีนี้
ครับ
กวนเข่าไม่หน่อยเมื่อปีเลยส้มเมา เนี่ยแวะกินเข่าแต่บ้านอุ๋งอิงอยู่นี่
วันนี้น้องฮักแพง ไม่เย็น
อ่ะนั้นฮักแพงซ้อมเพลงก่อนนะครับเดี๋ยวว่ามือนี้มีโปรโมชั่นอ่ะขณะที่เราเอาอย่างนี้ก็แล้วกันกับสบู่สมุนไพรงอนปกติแล้วเราจะมีมาจำหน่ายก่อนใหญ่ๆนะครับก้อนละ38 บาท
ครับ
1 ชุด 1 เซต3ก้อนบวกอีก3ก้อนน้อยเป็นราคา100 บาทแต่วันนี้เราไม่มีขายนะครับที่ว่าพูดกิจกรรมมันของเหมือนเนาะก็เลยนำมาฝากให้พี่กับน้องนะครับแต่ถ้าท่าน ใช้แล้วติดอกติดใจอย่าลืมเด้อที่ร้านสะดวกซื้อร้านเซเว่นหรือร้านจำหน่ายสินค้าทั่วไปมีจำหน่าย
ทั่วไป ครับ
กับสบู่สมุนไพรแท้อิงออนตอนนี้แจกครับพี่น้องครับมา
อ้าวแจกฟรีมีจำนวนจำกัดผู้ใดบ่ได้บ่ต้องเสียใจนะครับร้านค้ามีขาย นะฮะสำหรับสบู่อิงออน นะผู้ใดก็ได้ผู้บ่ได้ก็อย่าว่ากันเด้อมันมีหน่อยพี่น้องนะครับ
อ่ะกับสบู่สมุนไพรอิงออนเมดแล้ว
เมิดล่ะ
ไม่แม่เต้าฟังเพลงอยู่ติ ถ้าฟังเพลงอยู่เปิดไฟให้จักบาทเนี่ย เปิดว่าพี่น้องมาหลายปานใดป้า
มาหลายตัว
เดินกับกว้างกว้าง
เออ
แต่ว่ามองมันมองคู่นี่ขอสงวนสิทธิ์เอาเป็นไว้ถ่ายยางเอาเนาะ คันพี่น้อง
เอาไว้ย่างเอาไว้ย่างตามสบาย
คันพี่น้องที่ขึ้นไปหมดนี่ก็คือสิ โอ้
แต่ว่าอย่าไปนั่งได้ถึงกันแท้หน้ามันบังมูเลย
ก็สิ เป็นยังไง มันเป็นสิหิวนอนลงมาแล้ว ตกขั้นแท่หน้าแล้วเนาะ
ครับ
อ่ะตอนนี้เปิดไฟเปิดทำไม
หมดหลาย
อีกหนึ่งผู้ให้การสนับสนุนกับเครื่องดื่มชูกำลังเครื่องดื่มสมโอที เครื่องดื่มสมโอทีนี่นะครับเป็นเครื่องดื่มชูกำลังหลายผู้หลายคนบอกว่าเอาเครื่องดื่มสมเป็นอย่างเป็นยาเตี๋ยวสัน
บ่แม่นตัว
บ่แมนเด้เป็นเครื่องดื่มชูกำลังเหมือนกับยี่ห้ออื่นแต่เรามีความแตกต่างตรงที่ของเฮาขวดใหญ่กว่า
แม่น
และราคาถูกกว่า
ถูก
ในราคาเครื่องดื่มประเภทเครื่องดื่มทั่วไปขวดละ12 15 แต่เครื่องดื่มสมโอทีขวดละ
ครับ 10 บาท
10 บาทนะครับมีจำหน่ายขายทั่วไปแต่วันนี้เรามาแจกฟรีเราไม่ขายนะครับเราแจกฟรีอายุ
ขาย ตั้งแต่18 ปีขึ้นไปครับ
ครับผมเป็นเครื่องดื่มชูกำลังนะครับให้เล็กหน่อยดื่มบ่ได้นะครับมันสิผิดกฎของเพิ่นและทำให้หัวใจเต้นเร็ว
แม่นฮะ เต้นเร็ว มันบีบหัวใจ
ห้ามดื่มเกินวันละ2 ขวด
ถูกครับ
ครับถ้าเป็น3 ขวด4 ขวดแล้ว ไว้หย่ำปากดูซ้ำหมอเก๋เหรอ
โอ้ย บวานแล้ว
ลองเบิ่งเสนอมันว่าแม่นดีได้พี่น้องเนาะนะครับ
ครับ เอา 18 ปีขึ้นไป
ต่อแถวนะครับขอเป็น3 แถวนะครับ3 แถวอายุ18 ปีขึ้นไปรับเครื่องดื่มสมโอทีนะครับเป็นเครื่องดื่มชูกำลัง
ครับ
ยางปฏิบูรณ์งานเด้อแม่เด้อเดินไปได้เลยนะครับหมดแล้วหมดเลยจำนวนจำกัด
เอาไปเลยไปเลยนะครับ
ขณะที่รออยู่อาจารย์เต๋า
เข้าแถวให้เป็นระเบียบเรียบร้อยเด้อพี่น้องเด้อนะเพิ่นยังจะแจกถึง
ครับ เอาลูกข่อยขึ้นไหลถึงมันสิออดิชั่น
หลายหลายตัวหลาย
ฮะ กับหูว่ารับดอก
น้องโซเฟียก่อน ใช่ไหม
ฮักแพงก่อนมา ไปนะครับพี่น้องครับดื่มแล้วติดอกติดใจอย่าลืมนะครับไปที่ตู้แช่ร้านสะดวกซื้อทั่วไปมีจำหน่ายขายนะครับขวดละ